เคลียร์ชัดจากปาก ไบร์ท รพีพงศ์ตอบดราม่าออกงานคู่จิ้น นนกุล ไม่สะดวกตอบเรื่องส่วนตัว ก่อนหน้านี้มีข่าวดราม่าที่พูดถึงในโซเชียลหลัง นักแสดงหนุ่ม นนกุลชานนท์กับคู่จิ้น ไบร์ท รพีพงศ์ได้ออกงานอีเวนต์คู่กัน แต่มีการขอสัมภาษณ์เรื่องส่วนตัวของนนกุลเกี่ยวกับความรักกับนางเอกรุ่นพี่ แอปทักษอร ในขณะที่ไบร์ทยังยืนอยู่ในวงสัมภาษณ์ด้วย ซึ่งนนกุลได้รีบยกมือไหว้ขอโทษสื่อ พร้อมบอกว่าเรื่องส่วนตัวขอละไว้ก่อน ทำให้เกิดดราม่านี้ขึ้นตามมาก่อนที่ต่อมา นนกุล ได้ฉายเดี่ยวออกมาขอโทษเรื่องเกิดขึ้นด้วยตัวเอง แต่ก็ทำเอาแฟนๆอดห่วงความรู้สึกของหนุ่ม ไบร์ท ไม่แพ้กัน ล่าสุดมีโอกาสได้เจอ ไบร์ท เปิดใจว่า เห็นข่าวดราม่าที่เกิดขึ้นตนเข้าใจการทำงานของทุกฝ่าย อยากบอกทุกคนว่าผมโอเคมากๆไม่ได้เสียความรู้สึกอะไรเลย หลังเป็นข่าวไม่ได้คุยกับนนท์เรื่องนี้เพราะต่างฝ่ายต่างยุ่ง ถ้าเจอเราเลือกคุยเรื่องให้พลังบวกกันมากกว่า มั่นใจนกุลเปิดตัวความรักไม่มีผลกับการทำงานคู่ในอนาคต ยังคงเป็นเพื่อนที่สนิทใจกันเหมือนเดิม วอนแฟนคลับเข้าใจส่วนตัวเข้าใจดีกับทุกกระแสที่เกิดขึ้นและก็ไม่อยากให้มีเรื่องดราม่า เมนติงกันได้แต่เบาหน่อยก็ดี